ของหวานกล้วยนี่แล้วไก่เป็ดมา มีคนจองกุ้งเหรอเลย ให้ได้จองได้กุ้งไก่จะไปต้มพะโล้กับหมู หมูแรกกินน้ำกันเบิด
ว่า
เป็นทั้งคน
ตลอดทางมา
เออเออในพวกจักรวาลเขารอบเห็นแบบได้ดีงาม เขาที่ได้เป็นร้อยงานพันงานจะว่าเลย เอิญผู้เอิญเทวดาบูชาผู้น้ำ บูชาทุกแนวนั่นล่ะ แนวไหนมันที่เข้ามาตั้งใกล้ๆกันเป็นอย่างไรว่ากินถวายเทวดาใช่ไหม
ไม่ได้พี่นะ รถไถยังอยู่บ่บอกเขามาดันหนาดินนี่เดียว
ดันบ่เป็น
เอาอาม่าก็เลยเพิ่งขายเพิ่งครับ
มาไหน
พวกเขาอยู่บ่
บ่อยู่แล้ว
นาดินใส
หนาดินมองเขาจะลงตูครับ มองมองลงตูเขาจะดันหนาที่ตัวออกครับก็
เดี๋ยวไอ้แหงเอาขึ้นสูงๆก็ได้เอาขึ้นสูงๆ เอาก็อีตั้งเลยก็ได้
อันนี้เขาพาเป็นอยู่ป่ะครับ
ผู้ใดครับ
จุดให้เม็ดตีเลย
ไอบี้ไอบี้เขาเป็นอยู่
กุญแจอยู่ในกระโหลกนั่นแหละ นี่เนี่ย
ได้แหละ
มันก็เป็นปลดปลดหัวออก
ตัวนี้กันจุดนี่ดันนี่สิมุนไปหมดเลย
ท่านเดี๋ยวว่าปลดออกบ่ยากหรอก
แต่ว่าถ้ารอให้แดดแห้งนี่สิเศร้างามเหมือนกันหมดเด้อดันนี่
ได้แหละบี้
ดันมือฝนตกดินเสียเด้อ
วันนี้
แต่รอให้มันแห้งแดดจักหน่อยเที่ยงนี่สิแห้งหมดอยู่นี่ประดาพระพุ่มเจ้าภูมิเจ้าที่ผู้บาหมอลำ ผู้บาหมอลำผู้บาอาจารย์อดีตหมอลำทุกคนที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็ตาม ที่สร้างชื่อเสียงในวงการหมอลำมื้อนี้ขออัญเชิญดวงวิญญาณผู้บาหมอลำทั้งหลายแหล่ทั้งหลายปวงอยู่ใดโลกใดก็ กลับมารับเอาเครื่องสักการะบูชานำวงหมอลำสาเกตนครศิลป์มื้อนี้พวกบอกกายผู้บาอาจารย์น้อมระลึกนึกถึงผู้ที่ได้จัดเครื่องสักการะบูชามาไหว้บูชาผู้ไหว้บูชาเวดาทุกตัวทุกตนอาจอยู่ในไหนก็ตามที่ลาลมหายตายจากไปแล้วที่หมอลำโด่งดังมาตลอดกาลตลอดชีวิตตลอดถึงพระ อรหันต์โมคคัลลานะหลวงปู่สอนหลวงปู่จมพระธาตุผู้ประกูนา จงมาปกปักรักษาเมธรณีสิบสี่สันฟ้าสิบห้าสันดินสิบหกสันบาดาล จงมารับรู้รับทราบว่าเมื่อนี้พวกผู้ขาเฮ็ดดีเฮ็ดงาม เพื่ออยากจะให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานสิ่งใดพวกผู้ขาเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดพวกขาต้องปกป้องไปในการออกการล่ำการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติมากส่วนบ่เหมาะบ่สมบ่ควรก็ขอให้ครูบาอาจารย์ผู้เป็นพ่อหมอลำแม่หมอลำผู้ก่อนหลุดหลังรับไปแล้วจะได้ถือสมถือสาลูกหลานรุ่นใหม่บางครั้งบางอย่างบ่ของย่างบ่หยังก็ย่างบ่ของ ไปบ่ของย่างบ่งามก็จะถือโทษโกรธเคืองลูกหลานนับแต่ตอนนี้ต่อไปก็ดีขออัญเชิญครูบาอาจารย์หมอลำเชิญพี่เชิญน้องเราพุทธบริษัททั้งหลายเห็นหมอลำสาเกตนครศิลป์ ล่ำหรือใสเห็นป่ายหรือใสแห่แห่แห่แล่นมาเบิงเด้อสิทธิสิทจังสิทธิธรรมังสิทธิลาภังสิทธิลาโภนะโมพุทธายะอาคัจจหิอาคัจจถาขอเชิญปวงเทพยดาเมื่อได้ยินคำเชิญเชิญของข้าพเจ้าแล้วจงลงมารับเครื่องสักการะบูชาข้าวตอกดอกไม้มีข้าวต้มข้าวต้มนมข้าวต้มนมข้าวต้มข้าวนมห่อมัดก็ดีไก่ก็ดีอาหารหวานข้าวก็ดีทั่วง่าก็ดีอ่าต้มอ่าของหวานปักตื้อก็ดีข้าวหลอดช่องก็ดีผัดมีสวก็ดีขนมนั่งเล็ดก็ดีผลไม้รากไม้กล้วยหวานข้าวโพดทุกอย่างพวกผู้ขาบ้านใบสีนำมาบูชาถึงเทพยดาขอให้เทวดาทั้งหลายจงช่วยหนาไว้ตามาโฮมกันณที่นี่แล้วก็พร้อมพำกันไปสรรเสริญเยื่องย่อให้วงสาเกตนครศิลป์เจริญรุ่งเรืองไปล่ำไผ่ไปล่ำใสให้มีแม่ยกเนาะผู้ใดบ่มานางน้ำมือนี้ยายมีแม่ยกเด้อสาธุจบลงตัวนี้เลยเด้เชิญพอลองมาเอาซีเจ้าไปจุดเจ้าเป็นเจ้าภาพแม่เพชรไป
ครับ อันนี้ไม่เป็นท่าไม่เสียง
จังหอยเด็กหน่อยจุดคนละดอกน้ำกลนไปจุดพิธีใหญ่ก่อน
คือสาธุแล้วล่ะแม่งแม่แม่ต่อแม่ใหญ่ๆอยู่นี่ไปใส่บุบันสาธุพอดีว่า
เสรามาตี
มาแล้วไปแล้ว
ที่โอ้ยสาธุแม่ต่อมาให้ต่อเงินต่อคำเด้ออย่าต่อหนีต่อสินมาเด้อ
อะไรหรอ คนอะไร
มาแม่ซีไปผู้ใดไทยผู้ประเทศไปถ้าไปคุณหลวงพ่อเฮ็ดให้อย่างดีเด้เป็นหยังเอากุ้งกุ้งนี่มันมีความหมายในยาวานหนึ่งแล้วมันก็เป็นสีทองแล้วกุ้งนี่มันที่มีพยายามไตหากินอยู่ห้วยน้องคลองบึงมันสิไตไตไปหากินหาอยาก
สุ โพ
พนมมือขึ้น
นั นตุโพนตุเยเทวาสังฆาสมหาคตาดุลาเทพดาเจ้าทั้งหลายภายบนมีพระยาอินทาธิลาตนเป็นอา
แจ็คดอกอานับแม่เพชรสิบหกบูชาเทพ
กับทั้งโสลาสะมหาโพ ตนทรงญาณล้ำเลิศพระอาทิตย์ตนวิ่งเศษใสแสงพระจันทร์จือ แฝงเหียง หง พระลาหง เหมือนมากับทางสุรินทา เจนเงา กับทาง เท้า อุ่น จาตุลู กบาลทั้งสี่ คือเท้าทักตาลาเท้าวิลุลลาหา เท้าวิลูป คาและเท้ากุวิงมหาราช เจ้าเจ้า ทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่พวกที่ทากรักษาสัตบลพันผู้มี จากผู้ยานเอ้ยเจ้า เยี่ยมยัง ยมพิบันนางไขคา ดี นางธรณีเอ๋ยเนบน้ำตกเทือนธรรมพระนางน้อยเมฆลา
หิวน้ำน้ำมากินนะ
ท้าวพันตา
น้ำ
ของโลกในกระโอมเมืองฟ้าแล้ว
ถ้าได้กินหยังเด้ ล่าแล้ว เอาน้ำไม่เขาก่อน
เมื องคู่
อันไหนกับว่าแม่น้ำเอามาโลด
ตัง
ต้องลองกินดอกว่าเป็นหยัง
วังวนและยันน้ำทั้งเทือนธรรมและเหวผา
น้ำจะคนไปจักเทื่อแล้ว
ตั้งเขานาและเทือนธรรมญาติน้ำกำและวังโบคลณีปะตา พี่เอ๋
ไล่สดสติละเจ้า
ยตกยอมยาแหลงลาแลโ
ว่าอะไรครับ
เอาขาตั้งให้เรา
พสี
เรียกบาทน้องมาสั่น
ยอดเจ ดี
เราเสียง
และแก้วโก
พระเบนมาบ่พาน
เทพไทยเจ้า
พาเบ พาเบ
อันโยเป่า รักษา เหนือวังคงเขตประเทศห้องจัน
ก็
ทบุรีศรีสัต
เฮ็ดน้อย
เป็นอย่าง
นาคณหูตุตมราชา
ๆว่าเฮ็ดน้อยๆเพิ่นว่า
ไปก็ยุ่งสิไปบอกเจ้าคนนี้ที่อย่าง
ธานีเอ้
เอาไว้ในใจไป
ยเจ้าเมืองเมียงโลกสิ่งไหลประกาศยานยาวหอดแดนกวงหนใต้เขตลีพีหนเหนือเขตนครหลวงผาบางทางข้างไกลกรุงศรีอ
แต่ว่าคน หลาย
ยุธยา
มาหน่อยสิแจกลูกหลานบ่ถึง
ขันธ สีมา
ตาดี
เป็นที่สุด มหาสมุทรและสัตบรพันเป็นเขาโดลาเทวดาเจ้า
น้อยจะมันน้อยกับเครื่องบูชามาให้น้อย
ทั้ง หลาย
น้อยแต่บ่ได้ว่าไปเก็บคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนดิ เอาของมาบูชาที่ระดับ
คือภูมิเทวดาอากาศเทวดาโลกเทวดามเหสักขเทวดาเจ้าทั้งหลาย พวกผู้ข้าทั้งหลายพร้อมกันมา
อธิษฐานเอาทุกคนอธิษฐานเอา
ในของเขตสถานที่
อธิษฐานเอาทุกคนเลย
สำนักงาน หมอลำสาเกตนคร
เพิ่นใส่ซื้อให้แล้วเฮาใส่ซื้อเฮาเองบัดนี้
นครศิลป์เว้าเด้อบัดนี้เด้อ
ซื้อไผเอาว่าเอา
ได้มาทำการโยกอยอผู้ในมือนี้วันนี้ข้าน้อย ขอ อัญเชิญเทพบุตรเทพ ดาเจ้าทั้งหลาย ที่อยู่ในเทศทั้งสี่ที่มาแล้วก็ดีที่ยังบ่ได้มาก็ดี ข้าน้อยขอ อัญเชิญมานิยมสมบูรณ์เสียแต่เมื่อนี้วันนี้จงกำจัดเสียซึ่ง อุปาทวะอันตรายอันหายแก่คณะหมอลำสาเกตนครศิลป์ปงคาทั้งหลายก็ ข้าเทิน สาธุ เอาบัดนี้พากันจุดธูปปักคนละดอกเด้อบัดนี้เด้อ
ทำไมไม่จุดธูปเลยลูก จุดธูปกำใหญ่เลย จุดกำใหญ่แล้วก็แจกกัน
กำใหญ่เราจังมา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาอาจาริยาปาทังเมสกริยสัมพินทายยังสัพพโสท สัพพโสสัง สันติสิริอายาวิโยติมังมะเหตุลังปทวิยังวิสุทธิเทเวสภพมิสังเคมันตุมาสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีกวงภาลีสหปริวาลายะเอหิสทายะอาคาชันตุปริพุนจันตุศิลสานาคาปทวิยังปนทานโตเอหิสุ เมสุขสัมปติสัพพทา
อ้าวแจกลูกไปคนละดอก
ปุริมัสเมงทิสาภาเชมหาราชาสปริวาลาตุมเหอนุลากันตุอโลคเยนะสุเจนะจะอคเนยติสาภาเชโพตาเตปิตุมเหอนุลาคันตุอโลคเยนะสุเจนะจะทักขิมัสมิงทิสาภาเชวิรูปโขจมะ หาราชาสปริวาลาเตปิตุมเหอนุลาคันตุอโลคเยนะสุเจนะจะปฏิมัสสมิงทิสาภาเชวิรูปโขจมหาราชาสปริวาลาเตปิตุมเหอนุลาคันตุอโลคเยนะสุเจนะจะพยมัสมิงทิสาภาเช
ลงดินพื้นเลยก็ได้หรอก
นาคาเตปิตุมเหอนุลาคันตุอโลกเยนะสุเจนะจะสุภพยัญชนะสัมปันนังปริพุนจันตุโอมนะโมพุทธ รัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉา มิ อุปริมัตมิงเทสาภาเกจตาโลเทวมหาเทวจันโทจะอินโทจะพรัมมโนสยติทังติโตสุราโคจะเทวเสโทจะเทวปุญยะโกจะเจเตจะตาโลเทวมหาเทวโพธปสันนาธรรมปสันนาสังฆปสันนาโพธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาปฏิพุนจันตุทิโตจละโกจะเทวเสโตจะเทปุญ ยะโกจะจะนางปาติทังวาสันตินังวาเสยยานังวาราติงวาสัพทารักขันตุมหา เทว ติบวงสรวงแล้วหมอลำคณะสาเกียรตินครศรีดีบ่ ใช่ เจริญบ่ ใช่ ดังบ่ ใช่ วัดทุกคนนี่รวยบ่ ใช่ใช่ใช่ สาธุ แล้วเราได้บ่
ชยันโตโพธิยามุเลสัก
โมเลสัก
ยานัง
ยานังนันทิวัตโนเอ
มาทั้งกัน วังตา
วังต วังวิชโย
วิชัยโย
โห
โห
หิช
ชัย
ยัง
สุชัย
สิเป็นประตู เมือง เรื่องงามพระสงฆ์ใหญ่ ผ้าไหมสาเกต มณฑล ตประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล งามน่ายนพดานใจ ทุ่งกุหลาบกว้างไกล ข้าวหอมมะลิไทยโลกลือชา ละน้องอยากชวนอายมา เที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ด ผู้สาวงามแท้เด้ อายเอ๋ย
เอายิ้มด้วยลูกยิ้มด้วย สวยกันทุกคนรวยกันทุกคนเลยวันนี้ยิ้มด้วย ขอรอยยิ้มด้วยนะคะ เออเออ
ว่าโอละโอละน้ออายเอ๋ย
ยิ้มสวย
ว่าโอละโอละน้ออายเอ๋ยไผ บอกเคยมาเที่ยวเมืองร้อยเกินมา ได้เลยมาเที่ยวเมืองร้อยเกินสวยงามหลากหลายสะดุดตา โสภาผู้สาวแก้มฟ้าเรือนอยากพาอายไปเที่ยวชม โมดงามสมเดือนสูงใหญ่เกินเพลิน บึงพลานที่กว้างใหญ่เหลือเกินอยากพาอายเดินละงามแล้วงามตา ไหว้พระวัดกลางมิ่งเมืองวัดบัวรักหลายหลังเลืองกราบขอพรก่อนลา ผู้สาวร้อยเอ็ดยังคอยเด้อผาน้ำย้อยละคือเพลงเขาว่า ยังคอยอายให้ไม้มาหา สิคอยอายให้ไม้มาหา สาวทุ่งกุหลาบร้องไห้ ใจเดียวสิพาอายเที่ยวพะเนจรการลือ เมื่อทางตะแม ไปทางตะแมอีสานคำให้แวไว้มาทางนี้แนวใดให้แวมาตอกทุ่งลำแก่ เด้อไอายรับรองทางบ้านนอกบอกไอ้บ้านนอกบ้านสาวสาวไกลยี่สิบอำเภองามหลายมาบังเอาเด้ออาย อำเภอเมืองผู้สาวเรือสาวสาเกษตรวิสัยงามตาและยิ้มหวานจริงใจ ผู้สาวปทุมรักคนงามจตุรพักษ์พิมานแห่งแต่งามโคตรนาย เขาวัดบุรีให้มาเบิ่งเด้อ อาย ถ้าวัดบุรีก็ให้มาเบิ่งเด้ออายอย่าหลง
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อพระพุทธเจ้าหาพระองค์คือกัน กุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโป โคตโม พระศรีอริยเมตไตโย ล้วนแล้วแต่นอพุทโธหมอลำลำบางสิ ฉันก่อนสิไปลำก็บ่คือ ล้วนแล้วแต่นอพุทโธหาพระองค์จงมาปกปักรักษาในวงคณะหมอลำ จมเอาแน่ซุ่มนางอยู่ซื่อจมในใจก็ได้ ให้มาปกปักรักษาทั้งผู้ฟ้อนทั้งผู้ล่ำผู้เต้นทั้งรถทั้งเวทีเดินทางไปไสมาไสกะ ให้ตลอดปลอดภัย ขอให้